สวัสดีครับสวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงครับผมหรือ Facebook สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ครับผม มื้อนี้จะพาชมงานตอนกิ่งนะฝรั่งไส้แดงหงจวนสือนะครับผม เพราะว่าอยู่นี่เฮาปลูกแล้วก็ตอนกิ่งนี้จากสวนนะครับผม ต้นพันธุ์เฮาจึงมีหลายครับผม งานตอนกิ่งมื้อนี้นะครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับผม ที่เฮาตอนกิ่งนะครับผมที่เห็น เนี่ยครับผม มื้อนี้ ตอนกิ่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับผมในขณะเดียวกันนะครับผมขณะที่เฮาตอนกิ่งนี่เฮาก็ตัด ตัดซุ่มที่ออกหากแล้วนะครับผมที่เห็นเหลื่อมๆนี่เฮาตัด ขึ้นไปแช่น้ำไว้ด้านเทิงแล้วนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมเฮาขวน ขวนไว้นะครับผมเพราะว่าเฮาตัด แล้วมันแทงใหม่เกิดขึ้นใหม่เฮาก็ตอน ตัดตอนตัดตอนอยู่เป็นประจำครับผมต้นพันธุ์เฮาจึงมีหลายนะครับผม นี่คือขวนกิ่งแล้วก็ ขวนกิ่งใบนะครับผม ด้านนี้นะครับผม เนี่ยครับผม ขวนกิ่งไว้หลายนะครับผม ขวนกิ่งแล้วเฮาก็ไล่หุ่มนะเนะครับผม เนี่ยครับผม เป็นจำนวนมากครับผม ไอ้ลูกค้านะครับผมมั่นใจได้ว่าไอ้ ต้นพันธุ์ของเฮาเนี่ยนะครับผมบ่ได้รับมาจากทางอื่นนะครับผมเฮาตอนจากสวนเลยนะ ลูกค้าจึงมั่นใจได้นะว่าเป็นสายพันธุ์แท้แน่นอนครับผมเฮาได้รับประทานหน่วยของเขาแล้วนะครับผมฝรั่งหงจวนซือนะครับผม อร่อยมากนะเฮายังคอยตอนออกมาขายให้พี่น้องนะครับผมในราคาที่บ่แพงนะครับผม ต้นนี้อายุ ปีสองปีแล้วนะครับผมเฮาตัด ตัดไปเป็นร้อยหรือว่าร้อยกว่าแล้วนะครับต้นนี้นะครับผมแล้วก็ตอน ตัดแล้วก็ตอนตัดแล้วก็ตอนนะครับผม ต้นเดียวนี่ก็คุ้มค่าแล้วครับผมถ้าเฮามีฝรั่ง ไส้แดงหงจวนสือเนี่ยนะครับผม หน่วยก็ขายดีครับผมต้นพันธุ์ก็ขายดีนะครับผม เฮาตอนดูนะครับผมหลายปีนะมันก็เลยชำนาญครับผม บ่ว่าจะเป็นการปลูกนะ การดูแลนะการให้ผลผลิตหรือว่าการตอนกิ่งขยายพันธุ์นะครับผม เฮ็ดสวนมักสีดาหลายปีนะครับผมมันก็เลยชำนาญนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าทุกท่านนะครับผมหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม จะเข้ามาเรียนรู้นำนะครับผมผมก็ยินดีให้คำแนะนำแบบแบบบ่มีกักครับผมยินดีให้คำแนะนำฟรีนะครับผม เพื่อท่านจะได้เอาไป ต่อยอดหรือว่าเอาไปตอนกิ่งมะนาว หรือว่าตอนกิ่งชนิดอื่นถ้าเฮ็ดแบบที่ฮากออกเร็วนะครับผม ถ้าจับจุดนี้ได้นะซึ่งผมก็ บ่ได้หวงวิชาความรู้หยังครับผมยินดีแนะนำบอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมหรือว่าลูกค้าทุกท่านนะ ซึ่งก็มีหลายจังหวัดนะครับผมที่เพิ่นได้เดินทางมาผมก็แนะนำ ไปแบบแบบบ่มีกักนะครับผม ตามที่ผมออกคลิปไปต่างๆนะครับผม หลายนะครับผมต้นพันธุ์นี่ผมมีหลายนะครับผม โซนด้านล่างนี่จะเฮ็ดไว้สำหรับตอนนะครับผม ต้นหนึ่งนี่มันตอนได้หลายเด้อครับผม นะครับผม เกษตรรุ่นใหม่หรือว่าเกษตรยุคใหม่นะครับผมเราต้องหา พืชชนิดใดนะครับผมที่มันปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วก็ ขายได้เงินเร็วนะครับผมแล้วก็ให้ผลผลิตได้ตลอดปีจังซี่นะครับผม ผม จึงเลือกปลูกมักซิดาครับผมเพราะว่าผมว่ามัน ทำเงินได้ไวนะครับผมทำเงินได้ไวแล้วก็ปลูกครั้งหนึ่งมันอยู่ได้หลายปีนะครับผม นี่โซนด้านล่างนี่ตอนไปเลยนะครับผม ด้านนี้จะเป็นด้านนี้จะเป็นตอนนะครับผม ตอนครับผมเช่นต้นนี้นี่แม้แต่ใบแดงเขาก็ตอนนะครับต้นนี้ศรีสะเกษเบอร์สามครับผม นี่ครับด้านหนึ่งนี่ที่ที่เรา ทำการตอนมาเนี่ยนะครับผมเราก็ตัด เข้าออกไป แช่น้ำหรือว่าจะซ้ำอยู่ด้านข้างบนนะครับผมเขาตัดออกไปแล้วก็ ซุ่มนี้ก็แมนครับผมที่ตอนเพิ่มนะครับผม ตัดออกไปหลายแล้วนะครับต้นนี้นะครับ หลังจากตัดแล้วนี่เขาก็ตอนใหม่นะครับผมนี่ที่หุ้มไว้นี่ ไอ้ต่อไปผมก็จะหุ้มฟอยล์ทับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โซนนี้จะเป็นโซนด้านล่างนะครับผมนั่นนะครับผม ซึ่งหน่วยมันที่เฮาห่อไว้นี่ก็หลายคือกันนะครับผม เฮาบ่ตอน แค่กิ่งพันธุ์ขายนะครับผมหน่วยเฮาก็ขายพร้อมนะครับผม เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดหน่วยให้มันอร่อยให้ลูกค้าเบิ่งนะครับผม สังเกตเบิ่งหน่วยของเขานะครับหงจวนสือมันเป็นหยังคือเป็นหน้าปลูกครับ เบิ่งหน่วยของเขาต้นหนึ่งนี่ครับผม ต้นหนึ่งนี่ขายถูกๆนะครับผมสี่หน่วยกิโลหนึ่งกิโลละหกสิบบาทต้นหนึ่งนี่ก็เป็นเงินหลายเลยครับหน่วยหน่วยของเขานะครับผม ลูกค้านี่ต้องจองคิวเลยนะครับผม ความดกของเขานะครับผม ความดกนี่บ่บ่ต้องพูดถึงครับผม ดกแค่นั้นยังบ่พอแล้วเราก็จะได้ทำการห่อเพิ่มอีกหลายเด้หน้าที่ของเรานี่ค่อยเด็ดถิ่มนะครับผม เพราะว่ามันดกเกินไปนะครับผมนี่แม่นหน่วยของเขาเบิดเลยนะครับผม สังเกตเบิ่งด้วย ด้านนี้แม่นเบิดเลยมีแต่หน่วยนะครับผม ต้นน้อยๆเนี่ยเขาเกิดติดน้อยแบบบ่บรรยะบรรยังนะครับหงจวนเสือนี่ ทุกต้นนะครับผม ดกทุกต้น หงจวนเสือนี่บ่ต้องห่วงนะครับผม ดกทุกต้นครับผม ดีผมว่านี่ดีกว่าเราจะปลูกผลไม้ชนิดอื่นนะครับผม ไอ้เช่นทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับผมผมปลูก ห้าสิบต้นนี่เหลืออยู่สองต้นครับผม ผมว่าบ่ผ่านนะครับผมมันเสียเวลานะครับผมถ้าเราปลูกมักซิดานี่เราได้เงินหลายแล้วนี่ แม่นมันสิงามนะครับผมผมก็เลยบ่ยินดีกับมันนะมีแต่สิตัดถิ่มนะครับผม ต้นทุเรียนนี่ซึ่งผมเห็น ยังหลายท่านอยู่ยังพากันอยากปลูกทุเรียนอยู่นะเพราะว่าดินบ้านเฮานะครับผมผู้บนบ้านเฮามันบ่เหมาะแก่ทุเรียนนะครับผมมันจะเสียเวลาซื่อๆนะครับผม นี่ผมมีแต่จะตัดถิ่มนะครับ ทุเรียนเนี่ย ถึงจะสวยงามอย่างนี้ผมบ่บ่บ่ได้บ่ได้เสียดายบ่ได้อ่อนซ้อนนะครับผมมันบ่คือ บักสีดานะครับผม มันได้เงินเร็วนะครับผมนะ ทุกต้นนะครับบักสีดาเนี่ยบ่บ่ต้องห่วงความดกของเขานะ ความดกได้เงินเร็วครับผมบ่ฮอดปีนี้ต้นหนึ่งนี่เฮาก็ได้เงินหลายแล้ว ผมจึงออกคลิปไปหลายคลิปถ้าไผกล้า ปลูกฮงจวนซือนี่ร้อยต้นในปีหนึ่งนี่เฮาได้เงินหลายเด้อครับผม เกษตร หรือว่าชาวนานี่จึงบ่ควรจะมองข้ามนะผมว่านะ การตอนกิ่งฝรั่งไส้แดงนะครับมื้อนี้ตัดมา ซ้ำไว้ในหลายครับผม กิ่งเขายาวนะครับผมคือตัวนี้นะครับผม กิ่งเขายาวสูง แต่ว่าเขาจะตัดออกนะครับผมให้เหลือกิ่งละประมาณซ้ำนี้นะครับผม อ่า ประมาณซ้ำนี้ครับบ่ให้เขาสูงประมาณไหนประมาณ หกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเซนเนี่ยครับผมหลายนะครับอยู่ในนี้นี่นะ เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมตัดมานี่นะครับผม แล้วก็ ไอ้นี่คือหงจวนซื้อนะครับผม ส้มนี่หงจวนซื้อแล้วก็หงเปาซื้อที่ห่อไว้หลายๆนี่นะครับผมด้านนี้นะครับผม ต้นพันธุ์นี่เฮาก็มีหลายนะครับผม หงเปาซื้อนี่บ่แพงนะครับผม ไอ้ส่วนต้นนี้นะครับผมที่อยู่ด้านหน้านะครับผม เขาเอามาเลี้ยงแดดไปแล้วนะครับผมที่ห่อไว้นี่ห่อไว้ก็แบบหลายเลยนะครับปีนี้มันติดหน่วยหลายนะครับผม ไอ้นี่ครับหงจวนซื้อนี่นะพร้อมจำหน่ายครับผมต้นสวยๆงามๆครับผม จำนวนมากครับผม หาลูกค้ามาช่วงนี้นะครับผมจะได้ ทดลองชิมหน่วยของเขานำผมทั้งหงเปาสือทั้งหงจวนสือครับผม ที่ดกๆนี่คือหงเปาสือนะครับผม หงเปาสือนี่เฮาเฮ็ดแบบลายครับผม แล้วก็ต้นนี่หงจวนสือครับหงจวนสือนี่ความดกนี่บ่ต้องห่วงนะครับผม ต้นพันธุ์นี่หงจวนสือนี่มีจำนวนมากนะครับผมด้านนี้แม่นเบิดเลยนะครับผม หลายครับผม ซึ่งลูกค้าก็ได้เดินทางมา หลายจังหวัดอยู่นะครับมาเอาอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับผม แล้วก็ได้ติดต่อมาที่ว่าจะเดินทางมาอีกนี่จากหลายจังหวัดครับผม จากร้อยเอ็ดจากมหาสารคามจากกาฬสินธุ์ครับผมจากขอนแก่นนะครับผมจากบุรีรัมย์นะครับผมจากศรีสะเกษนะครับผมที่เพิ่นติดต่อจะเดินทางมานะครับผม แล้วก็จากอำนาจเจริญนะครับผม อ่า จะมาเยี่ยมชมสวนซื่อๆก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขามีหน่วยทดลองชิมนะครับผมก็ปลูกมักซิดาหลายปีประสบการณ์ก็เลยหลายแล้วครับผม ม่วนมีความสุขในการเห็นมักซิดานะครับผมมันก็เลยหลายต้นนะครับผมแล้วก็ เฮา ตอนกิ่งเองนะครับผมด้านนี้แมนเบิดเลยนะครับผม ด้านนี้นะครับผม จำนวนมากนะครับผม หลายหลายแห่งนะครับผม ครับผมเป็นจำนวนมาก หลายครับ ที่สวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงสวนมันอยู่กลางหมู่บ้านนะครับผมเนี่ย ไอ้ หงจวนซื้อนี่หน่วยของเขาครับผมเป็นหยังมันคือ หน้าปลูกที่ครับผม สังเกตเบิ่งหน่วยของเขานะครับผม ไอ้นี่หงจวนซื้อนะครับผม ความดกของเขานี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับผม ต้นบ่ใหญ่เด้ครับผมแต่ว่าความดกนี่บ่ได้ปราณีผู้ใดเลยนะครับผม สังเกตเบิ่งนะครับผม ความดกมันจึงเป็น ผลไม้ที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับผม รสชาติก็อร่อยมากนะครับผมปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับผม ให้ผลผลิตได้ตลอดปีนะครับผม สี่หน่วย หรือห้าหน่วยนะครับกิโลหนึ่งที่สวนผมเฮ็ดนะครับผม ลูกมันนะครับผมลูกค้าต้องจองคิวนะครับผมขนาด ปลูกมักสีดานะครับผมประมาณสี่ห้าร้อยต้นนะครับผมอยู่นี่นะ แต่ช่วง ประมาณต้นเดือนกุมภาไปนะครับผมสิมีหน่วยออกจำหน่าย ให้ลูกค้าหลายครับผมในราคาที่บ่แพงครับผม อยู่สวนนี่ขายกิโลละหกสิบบาทครับผมลูกค้า จึงเป็นเหตุให้ลูกค้าในสั่งจองหลายขายบ่แพงรสชาติก็อร่อยครับผมเพราะว่าเฮา เฮ็ดปลอดสารเต็มรูปแบบนะครับผมด้วยเชื้อ บี เอส Bacillus subtilis ตัวเดียวนะครับผม ไอ้ที่เห็นดกๆเนี่ยนะครับคือหงเปาสือเด้อครับผม ที่ หลายๆสวนเพิ่นว่ามันบ่ติดหน่วยนะครับผม แต่ว่าอยู่นี่นี่หน่วยเต็มต้นครับผม หงเปาสือ ผมเน้นหงเปาสือเลยครับปลูกไว้เฮ็ดหน่วยติดไว้หลายๆนี่ไว้ลูกค้าเบิ่งนะครับผม เพราะว่าเฮาได้ สายพันธุ์ดกมากก็แม่นครับผมเฮาปลูกมักซีดาหลายปีนะเฮาเข้าใจในวิธีการก็แม่นนะครับผมลูกมันก็จังค่อยดกนะครับผม แล้วก็ วิธีการต่างๆนะครับผมก็ บ่ได้ หวงวิชานะครับผม ลูกค้านะครับผมจะเข้ามาเรียนรู้นำได้ตลอดครับผมยินดีให้คำแนะนำฟรีนะครับผม ยินดีให้คำแนะนำฟรีครับผม นี่ครับผมหงเปาสือหน่วยเขา ต้นนี้อายุห้าปีแล้วนะครับผมยังติดหน่วยเต็มต้นเลยนะ ปลูกครั้งเดียวนะครับผมแต่ว่ามันอยู่ได้หลายปีนะครับผมฝรั่งเนี่ยใส่แดงหงเปาสือหงจวนสือนี่ครับผมมันจึงคุ้มค่านะครับผม ปลูกที่เดียวนะครับผมให้ผลผลิต ได้หลายปีแล้วครับออกลูกได้ตลอดปี ทุกท่านนะครับจึงบ่ควรจะมองข้าม ฝรั่งใส่แดงนะครับผม รสชาติก็อร่อยมากเอาไปฝากญาติพี่น้องนะครับเป็นของฝากชั้นเลิศเลยครับผม เห็นบ่ครับดกครับผมในขนาดโซนด้านหน้านะ โซนด้านหน้าเนี่ยเราจะเอาไว้หน่วยโซนด้านหลังเราจะทำการตอนนะครับผม ติดหน่วยหลายเด้อครับบ่แม่นติดแค่ต้นเดียวเด้อติดทุกต้นครับผมแล้วก็ ยังจะได้ไล่ห่อนี้อีก อีกเป็นจำนวนมากนะครับผมนี่แม่นเบิดเลยเนี่ย ยังติดอีกหลายอยู่ด้วยครับจะไล่ห่อนี้อีกหลายอยู่ครับผม ไอ้หน้านี่เนี่ยเขา ออกลูกดีนะครับผม ฤดูหนาวเนี่ยนะครับผมสังเกตเบิ่งนะครับผม แม่นเบิดเลยเนี่ยจะได้จะได้ไล่ห่ออีกหลายเลยครับจะเป็นหลุ่นๆไปเลยนะครับผม ไอ้สังเกตเบิ่งหน่วยของเขานะครับหงเป่าสือนะครับผม นี่ครับผม หน่วยของเขาก็เต็มต้นเหมือนกันหงเป่าสือที่หลายๆสวนเขาว่ามันบ่ติดหน่วยนะครับผม ให้น้ำให้ปุ๋ยถึงนะให้สม่ำเสมอเขาก็ติดหน่วยนะครับผม นี่หงเป่าสือนะครับผม ทุกท่านนะครับผมเขามาเยี่ยมชมสวนได้ครับผม เนี่ยนะครับหน่วยของเขานี่ กำลังจะติดนี้อีกหลายต้นเขาใหญ่แล้วเขาบ่สลัดหน่วยนะครับเนื่องจากว่าเขาให้อาหารถึงครับผม ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะครับผมแต่ปุ๋ยทางใบนี้เขาใส่ตัวเดียวนะครับผมคือ เสือ บี เอส บาซิลัสซับทิลิสบวกน้ำมันมูลค้างคาวตัวเดียวนะครับผม แบบมันง่ายดีนะพ่นครั้งเดียวนี้เป็นฮอร์โมนเป็นแคลเซียมโบรอนพร้อม ป้องกันโรคไปในตัวพร้อมตัวเดียวจบเลยนะครับผม แล้วก็ ปีนี้นะครับผมต้นไม้นี่สวยงามแห้งครับผมสวยงามมากเลยครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับผม อยู่ใน ใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม